ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ อเล็กซานดร้า อดีตนางเอกดัง เรียกว่าเป็นอดีตนางเอกสาวสวยที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดี สำหรับอเล็กซานดร้า ธิดาวัน นักแสดงสาวชาวลาว อดีตนางเอกคู่ขวัญกับหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ในละครเรื่อง รักริมฝั่งโขงทางช่อง 7 โดยสาวอเล็กซานดร้าเติบโตมาในครอบครัวนักดนตรี เป็นผู้แต่งเนื้อร้อง และทำนองเพลงอมตะ ในเพลงกุหลาบปากเซ และสายลมเย็น ส่วนคุณตาเป็นนักร้อง และนักกีตาร์ชาวบัลแกเรีย ขณะที่พ่อของสาวอเล็กซานดร้าได้ทุนไปเรียนด้านการสอนดนตรีที่บัลแกเรียเป็นเวลา 10 ปี จนได้พบกับแม่ของสาวอเล็กซานดร้าที่เรียนเปียโนที่นั่น พอเธอได้อายุ1 ขวบ พ่อและแม่ยังเรียนไม่จบก็ตัดสินใจกลับมาประเทศลาว เพื่อบุกเบิกสอนดนตรีคลาสสิกในลาว โดยเป็นครูสอนเปียโนในโรงเรียนสอนศิลปะดนตรีของลาว ตั้งแต่ยุคก่อตั้ง ปัจจุบันคุณพ่อของอเล็กซานดร้ามีตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการ จนกระทั่งเธออายุได้3 ขวบ เธอยังมีผลงานเพลงที่ผลิตโดยทางครอบครัวอีกด้วย ซึ่งปัจจุบันสาวอเล็กซานดร้ายังคงออกมาโพสต์ความเคลื่อนไหวของตัวเอง ผ่านทาง IG ให้แฟนๆ ได้หายคิดถึงกันอยู่เสมอ ปัจจุบันสาวอเล็กซานดร้านั้นอายุ 35 ปีแล้วครับ แต่เธอยังเป็นผู้หญิงที่ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะผิวพรรณหรือใบหน้าที่ดูอ่อนเยาว์ก็ทำเอาหลายคนต่างเดาอายุกันไม่ถูกเลยทีเดียว นอกจากนี้สาวอเล็กซานดร้ายังชื่นชอบการเข้าวัดทำบุญ ปฏิบัติธรรมอยู่ตลอด ถึงแม้ว่าเธอจะหายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไทย แต่สาวอเล็กซานดร้ายังคงออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของตัวเอง ให้แฟนๆชาวไทยได้หายคิดถึงกันอยู่ตลอดเลยครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ